สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงภัทราพรเรือนทองค่ะ ชื่อเล่นมิลินค่ะ อายุ 7 ปีค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ โรงเรียนเซนต์โยเซฟระยองค่ะ วันนี้หนูจะมาประดิษฐ์กระปุกออมสินโดยการใช้กล่องขนมที่พวกเรารับประทานไปแล้วค่ะ เราก็จะมาแนะนำอุปกรณ์ที่เราจะประดิษฐ์กระปุกออมสินค่ะ อันแรกก็คือกล่องกระดาษค่ะ อันที่สองก็คือกล่องขนมที่เรารับประทานไปแล้วค่ะ อันที่สามก็คือดินสอยันลบค่ะ อันที่สี่คือ กาวสองหน้ากับกรรไกรค่ะ ส่วนกรรไกรเพื่อนๆระมัดระวังนะคะ ส่วนหนูแม่จะเจาะรูกระปุกออมสินให้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆกระปุกออมสิน DIY ของหนู เห็นไหมคะ น่ารักไหมคะ เรามาทดลองกันดีกว่าว่ามันใช้งานได้ไหมคะ เห็นไหมคะ ใช้งานได้ด้วย เพื่อนๆเห็นไหมคะ กระปุกออมสิ่งของที่เราใช้ไปแล้ว เราสามารถเอามาประดิษฐ์แล้วใช้งานได้อีกรอบหนึ่งค่ะ สำหรับคลิปนี้ สำหรับคลิปกระปุกออมสิน DIY ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย